ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในเมื่อมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ จึงส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ในช่วงนี้เราก็มารับฟังจากช่องของเรา <coughs> นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงชาวราศีพิจิกกันว่าท่านต้องระวังอะไรกันบ้างในช่วงนี้ในเมื่อในช่วงที่มีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นต้องระมัดระวังในช่วงของต้นเดือนนี้เนื่องด้วยในช่วงของวันที่ 4จะมีดาวพระศุกร์นั้นโคจรโยกย้ายเข้าสู่ในราศีตุลจึงทำให้ชาวราศีพิจิกนี้ต้องระมัดระวังหลายสิ่งหลายอย่างบางสิ่งบางอย่างต้องระวัง เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานบางครั้งบางคราวบางท่านนั้นทำงานอยู่ดีๆก็มีคำสั่งให้พักงานหรือว่าย้ายงานก็มีบางคนก็ โดนย้ายตำแหน่งก็มีในช่วงนี้ถือว่าการทำงานจะยังไม่แน่นอน ในช่วงที่มีดาวต่างๆเข้ามาโคจรโยกย้ายกันอยู่ในช่วงนี้ บางท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก่อสร้างก็อาจจะว่าง ไม่มีงานทำบางทีบางครั้งนั้นต้องล่อนเล่ไปทำงานที่อื่นบางคนก็ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายบางท่านนั้นก็ต้องขาดทุนหรือว่าต้องปิดกิจการ การค้าขายก็มีบางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆบางท่านก็ต้อง ออกจากงานก็มีในช่วงนี้พูดถึงในช่วงของที่ท่านต้องระวัง ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจา บางทีก็พูดกันไม่รู้เรื่องบางทีก็มีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นบางทีก็มีการเลิกลา กันได้ในช่วงนี้ท่านต้องระวังอีกอย่างในเรื่องของการเงินการทอง ในช่วงนี้บางทีบางครั้งก็เรียกว่ามีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับทำให้ท่านนั้นชักหน้าไม่ถึงหลังบางครั้งบางคราวก็มีกินบ้างไม่มีกินบ้าง ก็ถือว่าในช่วงนี้ดวงของท่านยังไม่ค่อยดีเท่าไรเนื่องด้วยในช่วงที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีตุล จึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการสะดุดเกิดขึ้นได้ ในช่วงนี้ชาวราศี ชาวราศีพิจิกนั้นจะทำอะไรต้องระมัดระวังไว้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 9 จะมีดาวพระเกตนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีเมษอันนี้ก็จะทำให้ท่านต้องระวังอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการคบคนไม่ว่าท่านจะคบใครในช่วงนี้ท่านระวังไว้ เพราะว่าเรารู้แต่หน้าไม่รู้ใจเขาบางคนก็คิดไม่ซื่อกับเรา เพราะฉะนั้นในเรื่องของการคบคนก็ต้องระมัดระวังไว้คำพูดคำจาบางคนก็มาพูดจา หลอกลวงให้ท่านนั้นเสียทรัพย์เสียสินได้บางคนนั้นหูเบาใจอ่อน อาจจะต้องเสียเงินเสียทองได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไว้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 17 นี้นั้นดวงของท่านจะเริ่มดีขึ้นในเมื่อมีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ ในราศีพิจิกซึ่งเป็นราศีของเราจะทำให้เรานั้นมีโชคมีลาภ ได้ลืมตาอ้าปากได้ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการงานก็ดี งานที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงาน ก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิก ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นในช่วงของวันที่ 17 จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีของเรานั่นก็คือราศีพิจิกจึงทำให้ ชาวราศีพิจิกนั้นดวงดีดวงเด่น เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ การงานที่ท่านทำก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านเป็นงานที่ดีทำแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยทำแล้วจะมีเจ้านายรักใคร่มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย สนับสนุนท่านอีกมากมาย จึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความโดดเด่นเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤศจิกา งานก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆเรียกว่างานหาง่ายเงินก็หาคล่องทำอะไรก็มีโชคมีลาภ ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกนี้นั้นทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยการลงทุนก็เหมาะอย่างยิ่งไม่ว่าท่านจะลงทุนในด้านของการค้าขาย หรือท่านจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านถ้าก็ท่านชอบทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก่อสร้าง ก็ถือว่างานของท่านจะดำเนินไปได้ด้วยดีจะมีคนเข้ามาจ้างวานท่านอีกมากมายถือว่างานนั้นจะมีเข้ามารอท่านอยู่เสมอ ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นมีเหลือเก็บเหลือฝาก อีกต่างหากในช่วงนี้บางคนก็มีเงินมีทองเอาไปต่อยอดลงทุนได้อีกสร้าง กิจการขยายสาขาไปอีกในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่าน กำลังมาแรงในเรื่องของการหาเงินหาทองก็ถือว่า ไม่ไกลเกินเอื้อมท่านจะมองเห็นหนทางที่ท่านจะหาเงินหาทองได้แคล่วคล่องว่องไว ดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นจะติดขัดอยู่เสมอ คนที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนที่แล้วการงานก็ไม่ค่อยดีทำงานก็มีคนคอย เอารัดเอาเปรียบท่านอยู่งานที่ท่านทำก็ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองบางทีก็นึกเบื่อหน่าย บางทีก็นึกการท้อถอยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ในช่วงของเดือนที่แล้ว แต่ต่อจากนี้ไปในเรื่องของการงานท่านจะมีความมนะมีความอดทนมีความบากบั่น ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอีกด้วยในช่วงของเดือนพฤศจิกานับว่าเป็นเดือนที่มีโชคมีลาภ เป็นเดือนที่ท่านจะร่ำรวยทำอะไรก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยงานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดีและเป็นงานที่ยั่งยืนถาวรอีกด้วยบางคนไปสมัครงานอะไรไว้ ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะได้งานทำที่ดีอีกด้วยถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรง ไม่มี ราศีใดที่จะเข้ามาแข่งได้ ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้น จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกด้วยในเรื่องของโชคลาภดวงชะตา ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นับว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมากโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกอย่างง่ายดายในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีพิจิก ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 28 ของเดือนพฤศจิกา จะมีดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงนั่นก็คือดาวพระศุกร์จะโคจร โยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกอีกเช่นเดียวกัน ซึ่งดาวสองดวงนี้จะมาอยู่รวมกันในราศีเดียวกันนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์กับดาวพระศุกร์มาอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้จะส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความสดใสทำอะไรมีความโดดเด่น การงานดีการเงินดีโชคลาภก็จะมีความรักก็จะมีความสุขดีในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ให้ท่านระมัดระวังไว้เพราะว่าในช่วงนี้มีดาวสองดวงเข้ามาอยู่ในราศีเดียวกัน ในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ท่านระมัดระวังไปเหนือไปใต้ใช้รถใช้ถนนหรือว่าจะไปทางไหนก็แล้วแต่ให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของอุบัติเหตุถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็ จากหนักก็กลับกลายเป็นเบาเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังเขาไว้ในเรื่องของสุขภาพ และพลานามัยอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆก็ให้ท่านระวังเขาไว้บางทีบางครั้งเราก็ไปติดเชื้อ มาจากที่อื่นจึงทำให้ท่านนั้นเจ็บป่วยได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเขาไว้สำหรับท่านใดที่สูงอายุ ในช่วงนี้โรคเก่าๆความดันไขมันเบาหวานอันนี้อาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับคนที่เกิดอยู่ ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนพฤศจิกายนแต่สิ่งที่ดีๆโดยภาพรวมแล้วสิ่งดีๆนั้นจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวัง ท่านฟังคลิปของเราในครั้งนี้ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้การดูดวงนั้นเราก็เพียงชี้แนะแนวทาง เพื่อให้ความสว่างไสวให้ท่านได้มีความรู้ในวันข้างหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรืออะไรจะไม่เกิดขึ้นเราจะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีการฟังนี่ท่านใช้วิจารณญาณด้วยก็แล้วกันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราในวันนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี